คนสร้าง
มาเลยครับ นี่บ่แม่นเฮ็ดหยังเลยนะครับ นี่ ขนขี้ดินครับ โดยทีมงานคุณภาพนะครับนี่ครับ
ไปอัดโศกมาแต่ไกล
เอาไปอัดโศก
โมเมนต์คนแถวนี้มาคน
เอาไปอัด บอนะครับ เนื่องจากว่าคันแท้สิขาดครับ ก็เลยรวมพลังกัน มื้อนี้มาขนขี้ดินไปอัดคันแท้ครับ เบิ่งเด้อครับ พี่น้องป้องปลายแบบหลายเลยครับรวมพลังแข็งขันแห้งครับ บ่แม่นไทยบ้านนะครับ นี่ไทยร้อยเอ็ดครับ มาจากไกลแห้งครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งว่าเราสิไปอัดกันหม่องใดได้ครับ
แถวบ้านนี่ แถวบ้านนี่เขาเฝ้าขุดดินแล้วเขาใส่โซลาร์เซลล์
ระยะทางกะพูนประมาณนั่นแหละครับ อันนั้นอยู่กลางทุ่งนานะครับตัวนั้นเด้อ อันนี้นะครับ อันนี้นารุตนะครับนารุต
ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยพุ่นไปเบิ่งต่อต่ออันอยู่กกกระทอด
ครับ สายครับ
ย่างไปเรื่อย
อ่านี่ครับ ระยะทางที่เขาจะขนขี้ดินมานะครับ ต่ออยู่ไหนก่อนครับ อ่านะครับ อันนี้เจ้าของหน้านะครับ นี่เด้อ เจ้าของหน้ากำลังมาหอดครับ
เดือดร้ายแห้ง
เรียกหลายคักครับ ใสครับมาเบิ่งต่อครับต่ออยู่ใส ต่ออยู่กกกระท้อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ เด้อ
ย่างหลอดไปเนี่ยมาว้ายแค่ตัวบ่มีปอง
แม่นบ่ อันนี้น้องเจ้าของหน้าเด้อครับ เด้อ
จ้า <laughs> กินบักม่วงอยู่เมื่อยเมื่อยจ้ะเมื่อย
<laughs> ใสครับต่อ
นั่นนั่นนั่นไม่งานเห็นไหม
โอ้
ยายไม่หามแรง
ห้างบักใหญ่จริงตัวนี่
อันนี้มันบ่เห็นเด้
แมนแมน
นี่มันเอาเลยอันนี้ย่างผ่านไปเขาเหลือยังวะอันนี้ขึ้นไปอุ้ย
เบิ่งนะครับ นี่ครับห้างต่อครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ พี่สิบ่เห็นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาเบิ่งให้ใกล้ๆครับ ต่ออยู่ในกก กกกระท้อนครับ ย่านอยู่เด้ครับย่านมันไล่ แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องได้เห็น นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวซูมเบิ่งต่อนะครับ ห้างกะใหญ่เติบอยู่ครับ นี่ครับต่อครับต่อ เอ้ย ห้างกะใหญ่เติบอยู่ อ่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้สิพาลงไปเบิ่งหม่องปั่นคันแทครับ นะครับ นี่เฮาก็ได้เต็มรถแล้วครับรถน้อย อันนี้ก็รถใหญ่ครับ พอได้ปั๊บเฮาก็สิ
ไปไปหน่อยไป
อยู่กันไปจังซี่ครับ
เอา
เบิ่งแต่ละครับคือไหลงัวไหลควายแห้งนะครับนี่ครับผู้ยางน้ำกรดนี่ครับ ก็สิลากไปครับลากไปครับ ระยะทาง เพราะว่าคันแท้ทดเฮามันสิขาดครับมันกิ่วแล้ว คันบ่ถมไว้นี่บ่เอามาใส่ไว้นี่คันน้ำมาแห้งๆขาดแท้ครับถ้ามันล้นมานี่ครับ เป็นตาย้านคือหยังนี่ครับถ้าขาดแล้วเขาเฮาก็สิบ่ได้ ปลาเฮาก็สิบ่ได้ ไปออกมืดเบิ่งติล่ะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เฮาก็เลยลากมาแล้ว หลังมา ถมมันอยู่ ระหว่างกลางพอดีครับกลางขั้นหน้ากลางขั้นทดพอดีครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งครับกดโหมดเปลี่ยนภาษาครับนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่เราจะถมแล้วครับนี่เราถมไปได้หลายรถแล้วนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเราก็เอามาลง ใส่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหลุมลึกพอประมาณเป็นแอ่งเลยนะครับ ประมาณนี้ข้างล่างก็ใส่ท่อนะครับระบายน้ำออกไปส่งออกไป เวลาน้ำขึ้นเยอะๆมันก็จะล้นตรงนี้เลยนะครับ ล้นคันนาคันทดตรงนี้เลยนะครับ ก็ เลยต้องเอามาถมกลัว มันขาดครับ โดย ทีมงานนะครับนี่ เหยียบแล้วเหยียบอีกครับ แต่ดีนะครับที่เขาน้ำหนักเยอะนะครับเขาเหยียบแป๊บเดียวเขาก็แน่นแล้วครับดินตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู อีกรอบครับ
<laughs>
ท่านนี่ว่าเอาหลายเด้อนี่
ไปแล้วไปแล้ว บื้อมิแต่ไส้ชะกัน บรรยากาศของเรานะคะ ดินในรถเข็นเล็กๆนี่แต่ว่าโคตรหนักมาก หนักสุดๆดูทางที่เราเข็นรถไปนะคะ ขรุขระมาก ก็จะมี กอหญ้า ทำให้ถนนที่เราเข็นไม่เท่ากัน
ข้างหลังพูด
เอาแล้ว <laughs> เรียบร้อยได้แล้วหนึ่งคัน
มาแผนกเคลียร์มาเคลียร์